นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังของโลกชี้ ถ้าเราไม่หนีไปจากโลกใน100ปี มนุษยชาติจะสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ คำกล่าวนี้อาจจะดูรุนแรงเกินจริงไปหน่อย หากพูดเมื่อ10หรือ20ปีก่อน แต่สภาวะการในปัจจุบันนี้ดูเหมือนว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระ มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้จริงๆ และมันมีความเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆ เราจะเห็นได้จากความพยายามของประเทศชั้นนำและนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกที่ดูเหมือนว่าจะรีบเร่งสำรวจหาดาวเคราะห์ดวงใหม่ เพื่อเป็นดาวสำรองเตรียมไว้หากเกิดหายนะเกิดขึ้นกับโลกที่เราอยู่ ทั้งที่ความสามารถและเทคโนโลยีของมนุษย์ ยังเป็นที่กังขาอยู่ว่าจะสามารถทำได้ไหม ดูราวกับว่าพวกเขายอมเสี่ยงไปตายเอาดาบหน้า ที่เห็นได้ชัดก็คือความพยายามของอีลอน มัสก์ และนาซาที่รีบเร่งไปสำรวจดาวอังคาร และเตรียมการจะส่งมนุษย์ตั้งอาณานิคมทั้งที่ไม่มีความพร้อม ในขณะที่บางคนบอกว่าจะไปหาดาวดวงใหม่ทำไมกัน เรามีโลกที่สมบูรณ์อยู่ ทำไมไม่รักษาโลกนี้ให้คงอยู่กับมนุษย์ตลอดไป วิธีนี้น่าจะง่ายกว่าการเสาะหาที่อยู่ใหม่ที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในขณะนี้ แน่นอนว่านักวิทยาศาสตร์ก็ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ แต่เหตุผลที่พวกเขารีบเร่งออกไปหาบ้านใหม่ เขารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นดีกว่าคนในบ้านหรือไม่ หรือเขาไม่มีวิธีรับมือกับหายนะที่จะเกิดขึ้นกับโลกของเราหรือไม่ ใน100ปีหนีไปเสียจากโลก เป็นคำเตือนของนักวิทยาศาสตร์ระดับโลก สตีเฟน ฮอว์กินเตือนให้มนุษย์หนีไปเสียจากโลกภายใน100ปี ไม่เช่นนั้นแล้วมนุษยชาติอาจต้องสูญสิ้น ก่อนหน้านี้สตีเฟน ฮอว์กินได้เคยออกมาเตือนไว้อย่างลือลั่นสนั่นโลกทีหนึ่งแล้วว่า ชะตากรรมของมนุษย์เราจะมีระยะเวลาเหลืออยู่ให้เริงร่าได้ไม่เกิน 1,000 ปี ถัดจากนี้ไป คำพูดชัดๆของเขาก็คือ I don't think we will survive another 1,000 years without escaping beyond our planet ซึ่งก็คือสิ่งที่เขาคิดว่า โลกเราในขณะนี้เปราะบางเกินกว่าที่จะโอบอุ้มมนุษย์ได้แล้ว ซึ่งก็เป็นมนุษย์เองที่เป็นผู้เริ่มต้นกระบวนการทำลายโลกนี้มาโดยตลอด หลายคนอาจถามว่าสตีเฟน ฮอว์กินเป็นใครกัน ทำไมถึงสนใจในคำพูดของเขา ทำไมเขาถึงบังอาจมาแช่งโลก และยังทำให้คนในโลกตื่นตระหนกกับคำพูดที่น่ากลัวแบบนี้ สตีเฟน ฮอว์กินเป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะในยุคปัจจุบันของเรา เขาเป็นนักฟิสิกส์ทฤษฎีชาวอังกฤษ เคยเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยอยู่ที่ศูนย์จักรวาลวิทยาทฤษฎี ในมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ ผลงานสำคัญของเขาคือการศึกษาการทำนายการแผ่รังสีจากหลุมดำ เขาคือผู้ค้นพบหลุมดำอันลือลั่น เรียกได้ว่าเขาเป็นบิดาแห่งหลุมดำเลยทีเดียว แต่ที่ทำให้เขามีชื่อเสียงลือลั่นสนั่นโลก เป็นเพราะเขาเป็นคนแรกที่สร้างทฤษฎีจักรวาลวิทยาขึ้นมา โดยใช้สองเสาหลักทางฟิสิกส์ยุคใหม่ นั่นก็คือทฤษฎีสัมพันธภาพของไอน์สไตน์ และกลศาสตร์ควอนตัม ทำให้เขาเป็นคนแรกที่ขยับเข้าใกล้ทฤษฎีสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง Theory of Everything หรือแปลชัดๆว่าเป็นทฤษฎีของพระเจ้าที่ใช้อธิบายทุกสรรพสิ่งในจักรวาล เรียกได้ว่าสตีเฟน ฮอว์กินอัจฉริยะยุคปัจจุบันไม่ใช่คนธรรมดา เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับโลก ทุกอย่างที่เขาพูดหรือนำเสนอไม่ใช่การพูดแบบลอยๆ แม้จะเป็นเพียงความเชื่อ แต่ก็เป็นความเชื่อหรือสมมติฐานที่มีที่มาจากฐานอ้างอิงต่างๆที่เป็นวิทยาศาสตร์ ฮอว์กินเชื่อว่าอนาคตในระยะยาวของมนุษย์คือการไปตั้งเผ่าพันธุ์ในอวกาศ เนื่องด้วยการหลีกเลี่ยงหายนะบนโลกนั้นเป็นเรื่องที่ยาก และเขาไม่เชื่อว่ามนุษย์จะสามารถหลีกเลี่ยงหายนะที่จะเกิดขึ้นกับโลกได้ เขาบอกว่าหายนะใหญ่นั้นจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน โดยเขาได้กล่าวในระยะแรกว่า เรามีระยะเวลา 1,000 ปี เพราะมีความเสี่ยงมากมายที่กำลังเกิดขึ้นกับโลกของเรา ตั้งแต่การเกิดความขัดแย้งที่อาจทำลายล้างกันด้วยอาวุธร้ายแรง และทำลายล้างเผ่าพันธุ์ด้วยฝีมือของมนุษย์ด้วยกันเอง จนกระทั่งถึงภัยคุกคามต่างๆหลายอย่างที่เกิดขึ้นจากภาวะโลกร้อน ซึ่งก็เกิดจากฝีมือมนุษย์ ไม่นับรวมสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์ เช่น ภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่ ดาวหาง หรืออุกกาบาตพุ่งชนโลกครั้งใหญ่ ซึ่งเวลาที่ผ่านไปนานเท่าไหร่ ความน่าจะเป็นที่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น ก็ยิ่งมีมากขึ้นทุกที คำเตือนของฮอว์กินทำให้วงการวิทยาศาสตร์ตื่นตัวหลายเรื่อง เรื่องที่เห็นได้ชัดว่ามีความก้าวหน้ามากที่สุดก็คือการหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ หรือที่เรียกว่า Exoplanet ซึ่งมีทั้งการส่องกล้องหา และการส่งยานอวกาศออกไปค้นหากันเลยทีเดียว ในช่วงเวลา 10 ปีที่ผ่านมา อย่างในปี 2009 นาซาได้ส่งยานอวกาศแคปเลอร์ ออกไปปฏิบัติภารกิจสำคัญก็คือค้นหาพื้นที่อาศัยอยู่ได้ Habitable Zone ของระบบดาวฤกษ์ที่มีลักษณะเหมือนกับดวงอาทิตย์ของเรา โซนที่เรียกว่านี้ชื่อว่า Goldilocks Zone เพราะนี่ก็คือการค้นหาว่า มีดาวเคราะห์ดวงไหนบ้างที่ไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไป รวมทั้งเงื่อนไขอื่นๆที่จะทำให้มนุษย์สามารถอยู่ได้ด้วย ดาวเคราะห์แบบอยู่อาศัยได้ที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบแล้วและตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งก็คือ Proxima b ซึ่งอยู่ในระบบของดาว Proxima Centauri มันอยู่ห่างออกไปเพียง 4.2 ปีแสงเท่านั้น ฮอว์กินเคยเตือนมานานแล้วว่าเราเหลือเวลาไม่ถึง 1,000 ปี และเราเริ่มปฏิบัติการค้นหาตั้งแต่ตอนนี้ และอาจได้ย้ายบ้านกันได้ทันในอีกสัก 20 ชั่วอายุคน นั่นเป็นคำเตือนล่วงหน้าเมื่อหลายปีก่อน แค่นี้ยังไม่พอก่อนที่ฮอว์กินจะได้เสียชีวิต ระยะเวลาในคำเตือนของเขาดูเหมือนว่า จะนานเกินไป ก่อนที่เขาจะลาไปจากโลกนี้ เขาออกมาให้สัมภาษณ์ในสารคดีเรื่องใหม่ของ BBC เรื่อง Expedition New Earth ซึ่งสารคดีเรื่องราวใหม่นี้ตัดเวลาที่เขาเคยคาดการไว้ก่อน จากระยะเวลา 1,000 ปีลงไปถึง 10 เท่า นั่นก็หมายความว่าสตีเฟนฮอว์กินบอกว่ามนุษย์เรามีเวลาเหลือแค่ 100 ปีเท่านั้นเอง ใช่แล้วคำพูดของเขาก็คือ หากเราไม่หนีไปเสียจากโลกนี้ภายใน 100 ปี คือไปตั้งอาณานิคมบนดาวดวงใหม่ให้ทัน ก็เป็นไปได้ที่มนุษยชาติจะสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ ฮอว์กินอธิบายว่าที่เรากำลังนับถอยหลังกันอยู่ และระยะเวลาลดน้อยลงทุกวัน เป็นเพราะความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือภาวะโลกร้อน รวมถึงความเสี่ยงภัยอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งดาวเคราะห์น้อยและอุกกาบาตขนาดใหญ่ ที่ดูเหมือนว่าเพิ่มจำนวนพุ่งเฉียดโลกแทบทุกเดือน รวมทั้งโรคระบาดที่จะเกิดขึ้น จากการที่มีประชากรล้นโลก ในขณะนี้คนสำคัญอีกคนหนึ่งที่เห็นพ้องต้องกันกับฮอว์กินก็คืออีลอน มัสก์ผู้ก่อตั้งบริษัทเทสลาและ SpaceX ตอนนี้เขาทำอะไรต่อมีอะไรหลายอย่าง เพื่อหาทาง สร้างอาณานิคมต่างดาวให้ได้ในช่วงอายุของเขา เพื่อจะหาทางเดินทางไปสำรวจและตั้งรกรากบนดาวดวงอื่น โดยเฉพาะดาวอังคาร ซึ่งอีลอน มัสก์ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะต้องส่งคนไปดาวอังคารให้ได้ภายในปี 2025 และจะเกิดอาณานิคมแรกที่นั่นในปี 2033 คนที่ตัดสินใจที่จะเดินทางไปดาวอังคารกับเขาจะไม่ได้กลับมายังโลกตลอดกาล หรือแปลตามตรงก็คือ โลกอาจจะไม่สามารถอยู่อาศัยได้แล้วในเวลานั้น ซึ่งตรงกับห้วงเวลาที่ฮอว์กินกำหนดไว้ด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปของเราด้วยนะครับ อย่าเชื่อในทุกข้อมูลที่เรานำเสนอ เพราะเราก็ไม่ใช่ผู้รู้ เราเป็นเพียงผู้ไม่รู้เช่นเดียวกัน เราเพียงแค่ต้องการค้นหาความจริงในสิ่งที่ไม่มีใครรู้ หรือรู้แต่ปิดบังเอาไว้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ